และพวกเขานั้นก็ได้ตักเตือนสั่งเสียกันในเรื่องของ สัจธรรมในเรื่องของความจริง ในตัฟซีรของอิหม่ามอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้อธิบายว่าพวกเขานั้นจะตักเตือนกัน บิอาดาอิตตออาตวะตัรกิลมุฮัรรอมาตสั่งใช้ให้เชื่อฟังอัลลอฮ์ และห้ามปราม ในการ ที่พวกเขานั้นจะละทิ้ง นะสิ่งที่เป็นบาปสิ่งที่เป็นอัลมุฮัรรอมาตทั้งหลาย สั่งใช้ความดีห้ามปรามความชั่ว ดังนั้นในวันนี้เราต้องการอยู่ในคุณลักษณะที่อัลลอฮฺตะอาลายกเว้น ยกเว้นจากอะไรครับจากความขาดทุน ยกเว้นจากความขาดทุนทั้งในดุนยาและในอาคิเราะห์ ตรวจสอบอีมานให้มากๆครับพี่น้อง ให้อีมานของเราสดใส ให้อีมานของเราบริสุทธิ์ ให้อีมานของเราเพิ่มพูนอยู่ตลอดเวลา และก็รักษาอามัลอิบาดะห์ ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ และจะต้องเป็นผู้ที่มีส่วนร่วม ในการสั่งเสีย ในการตักเตือนสิ่งที่เป็นคุณงามความดีการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺตะอาลาตลอดจนนะครับการละทิ้งในสิ่งที่เป็นอัลมุฮัรรอมาต